นี่ชุดปฏิบัติการแก้จนอำเภอพนมทวนไป ครับวันนี้เป็นการหารือกันเพื่อที่จะลง ไปดูครอบครัวรายของนางยิ้นทรัพย์มิตรนะ ทีนี้ที่เราทำมาแล้วเราส่งไปที่กระทรวงที่เราส่ง
ครับอันนี้เป็นเคสตัวอย่างของจังหวัด
ไปเนาะ
ส่งไปที่กรมแล้วครับตอนนี้
ครับ ทีนี้ โรดแมพของเราเนี่ยมันมีอยู่5ยุทธศาสตร์ด้วยกัน
อืม
อันแรกก็คือข้อมูลตอนนี้เราเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ขั้นต่อไปคือแก้จนการแก้จนก็คือ เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในเรื่องอะไร
อืม
ซึ่งเราจากการที่เราดูข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้การมีความยากจนหรือ มีปัญหาในครอบครัวที่ต้องการให้ส่วนราชการช่วยเนี่ยมี2เรื่องที่เราสรุปนะหนึ่งก็คือเรื่องของ
อ่าครับ ครับ ไอ้ย้ายสิทธิ์
ย้ายสิทธิ์ของลูกที่เป็นโรคไต
ย้ายสิทธิ์ครับ ไอ้โรคไต
ต้องไปฟอกไตเนี่ยจากโรงพยาบาลมการักษ์มาเป็นโรงพยาบาลพหลนะครับซึ่งอันนี้เราก็กับ2ก็คือเรื่องไฟฟ้าค่าไฟฟ้ามันสูง
ไอ้นะครับ อืมครับ
2เรื่องเนี่ยเรื่องแรกเราดำเนินการไปแล้ว
ครับ
นะครับก็คือเรื่องของการย้ายสิทธิ์เบื้องต้นเนี่ยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยนายกอบต.
เออ รับส่ง
พังตรุ จะเอารถมารับส่งให้ก่อนนะครับอันที่2ก็คือเราดำเนินการ ระยะยาวก็คือ ให้ทางสาธารณสุขเนี่ยช่วยประสานเรื่องการย้ายสิทธิ์มาที่โรงพยาบาลพหล
ย้ายสิทธิ์ ให้เกิดความยั่งยืน
ส่วนเรื่องไฟฟ้าเราก็ให้การไฟฟ้าไปดูไปตรวจสอบแล้วแต่ค่าไฟฟ้ามันก็ยังสูงอยู่อีกก็ต้องดูกันต่อไปว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรหรือการใช้พัดลมเยอะใช้ทั้งวันหรืออะไรต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับให้การไฟฟ้าไปดูเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถช่วยเขาได้2เรื่อง
อืม อืม
ไปควบคู่ขนานกันไปเนี่ยเขาก็เหมือนกับก็คือหมดในสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะครับแต่เราต้องการขั้นต่อไปก็คือการพัฒนา เมื่อเขาได้รับการแก้ไขปัญหา2เรื่องไปแล้วนะครับต่อไปก็คือเรื่องของการพัฒนานะครับเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนซึ่งในการพัฒนาเนี่ยโรดแมพของเราเราบอกว่า พัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย นะครับโดยใช้4 ทอ
จะ ทำย้อนหลังที่ว่า
ย้ายสิทธิ์ให้
ทำประวัติการรักษา
ประวัติการรักษา
ให้เราเอามาส่งที่พ้นแต่เขาขอให้เราไปรักษาให้จน
ให้มันดีให้มันดีให้มันปกติก่อน
ให้ปกติก่อนนะครับให้ใจดีขึ้นก่อน
เพราะว่าประวัติอยู่ที่นั่นโอเค
ครับ เพราะว่าเขาห่วงว่า
ก็เท่ากับว่าอันนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว
ถ้ามาที่นี่แล้วที่
เรื่องกับ
ต้องส่งกลับไปหาเขาอีกเนาะ
นี่เขา จะรักษาต่อไม่เหมือนเข้าแล้วจะส่งกลับไปครับ
ไม่ต่อเนื่อง
กลัวจะไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ย
เพราะเขามีประวัติมีอะไรอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว
ครับ
แต่ทางอบตก็เอารถมารับส่งทุกครั้ง
ครับอบตเขาก็เอารถมารับส่ง
นี่ได้ถ่ายรูปไว้ไหมว่า
วันนั้นไปผมไม่ได้ได้ไป
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยวันที่ 7กับวันที่14เนี่ย แต่เดือนมิถุนาครับผมไปเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปส่งมาให้พี่ปุ้ย
นี่เราที่ว่ามาการร้านนี้ก็รักษาโรคไตใช่ไหม
ครับ
รถไฟ
ทั้งไตแล้วก็ตาด้วย เพราะว่า
ตาเข้าเส้นเลือดในตาแตก
เส้นเลือดในตาผมแตก
อืม
ตอนนี้ผมก็รักษาตาเป็นปีแล้วครับ
ต้องระวังให้ดีนะเพราะว่าเบาหวานนี่เดี๋ยว
เลยคุยกับพี่เขาคุยกับพี่ปุ้ยว่า จะลองเสียบเฉพาะตอนเช้าแล้วเราก็ชักออกเลย
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็
กลางคืนไม่ต้อง
พอตอนจะชงกินค่อยเสียบใหม่
ตอนเย็นก็เสียบแล้วก็ชักออกเลย
อืม
อันนี้
นี่เขาเย็บมาแล้วเดี๋ยวเขา
ขาดมาจากร้านใช่ไหม
แทงลึกๆเลย
จะไปตรวจอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เข้ารับไปแล้วเขาก็จะไปตรวจ
เราโทร
แล้วเรา
ทำอะไร
ตรุษจีนนะช่วงตรุษจีนนะเขาจะตั้งโต๊ะมาเยอะมากครับ
ไว้ที่ไว้อะไรทำเส้นเรือนเงี้ยก็จะตั้งมาทำ
ได้เลยเดี๋ยวกลับไป
กี่มัดอ่ะ
ตัว
ข้าวต้มมัด
เขาสั่งที
ตลอดประมาณบางทีก็
แม่ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
แล้วถ้า100นี่ต้มซื้อนี่นึกกี่รอบ
ไหวไหม หมด
รอบเดียวนี่เหรอ
จ้ะ
โอ้100 มัดเลยเหรอ
ต้องฉันไง
ต้องฉันนะ
โอ้โอเคงั้นซื้อขนาดนี้พอละ
พอค่ะใหญ่อยู่ค่ะได้
อันนี้เป็นเงินที่ใช้ 3,000 ที่ป้าบอก
ค่ะ
เพื่อใช้ซื
คือข้าว้
อของข้าวเหนียวซื้อ
พวกวัตถุดิบพวก
วัตถุดิบแต่ 3,000 มันคงใช้ไม่ถึงหรอก
อืม
ก็ ใช้เงินให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะเพราะว่าเขาก็บริจาคให้ในอำเภอมาอีกทีหนึ่งเพื่อมาช่วย วันนี้ก็เลยเอาของวัตทรัพยากรรับไปครับที่มันยังขาดอยู่ก็คือเพื่อความสะอาดในการที่จะต้อง วางนะครับก็เดี๋ยวทาอะไรให้มันดีเพื่อไม่ให้มันมอดมันขึ้นนะแล้วเวลาทำอะไรก็เอานี่เสื่อน้ำมันปูมันได้สะอาดสะอาด แล้วนี่มีอะไรนะอุปกรณ์สวม
อันนี้ถุงมือ
ถุงมือ
ถุงมือด้วยใช่ไหมอันนี้ถุงมือนะครับแล้วมีชุด ชุดกันเปื้อนนะครับแล้วมีอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะมีกระมังสเลดมี กระทะ ส่วนของปลายิ้นที่มีอยู่แล้วก็เอามาใช้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ทำเดี๋ยววันมะรืนนี้นายอำเภอจะมาอุดหนุนเพื่อประเดิมก่อน โอเค
พรุ่งนี้
พรุ่ง
เรียบร้อยนะ
ไม่ใช่หรือวันศุกร์
นี้พร้อมนะ
วัน
พรุ่งนี้พี่นัดพรุ่งนี้ครับนาย
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันศุกร์นี่
พรุ่งนี้เช้าค่ะ
พี่นัดก็คือ
อ๋อจะทำเย็นนี้เลยใช่ไหม
ตอนเช้า
ว่าจะทำเย็นนี้และกลัวไม่ทัน
ได้เอาให้สุดฝีมือเลยนะ
ก็
<laughs>